การสมัมมนาวิทยากรโครงการมวยไทยฟอร์ออและการดําเนินการโครงการมวยไทยฟอร์ออประจําปีงบประมาณ2,568ที่ผลักดันจากคณะอนุกรรมการซอฟพ,พาวเวอร์ด้านกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางมาถึงสนามที่2โรงแรมเลอบาหลีพัทยาจังหวัดชนบุรีในวันที่17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเป็นโซนภาคตะวันออกบวกกับกรุงเทพมหานครต่อด้วยสนามที่3 โรงแรมรอยัลเพนิสูล่าจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่20กุมภาพันธ์เป็นโซนภาคเหนือ15จังหวัดจัดสัมมนาวิทยากรโครงการมวยไทยฟอร์อและการดําเนินการโครงการมวยไทยฟอร์อร่วมกับครูมวยผู้ช่วยครูมวยและเจ้าหน้าที่งานนี้ได้รับเกียรติจากท่านโปรดปานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณนัทพลอันตรเสรนผู้อำนวยการสํานักงานคณะกรรมการฝ่ายกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย คุณธีรวัตรศิลปะอาชาผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยมีสองวิทยากรอย่างรองศาสตราจารย์ดรจตุชัยจำปาหอมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนาคินคำศรีมาให้ความรู้กับวิทยากรหัวหน้าค่ายมวยครูมวยผู้ช่วยครูมวยนำไปฝึกอบรมเยาวชนหรือคนที่สนใจในกีฬามวยนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการเบริกจ่ายค่าตอบแทนต่างๆให้กับครูมวย รวมถึงการทำความเข้าใจ o f o r c e One Family One Soft Power เอ่อนโยบาย Soft p o าย Soft p นะครับเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลนะครับที่เน้นในการาสร้างขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชากรนะครับซึ่งซอฟท์พาวเวอร์มวยไทยครับก็เป็นสาขาหนึ่งที่อยู่ใน Soft Power นะครับในด้านกีฬานะครับซึ่งตรงนี้เองแหะเราได้มีการขับเคลื่อนนะครับโดยใช้กิจกรรมมวยไทย for all เนี่ยเป็น กลไกในการ Är, ยกระดับนะครับเรื่องของการสร้างจํานวนประชากรของคนมวยนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสภาคเนี่ยเราได้ให้องค์ความรู้นะครับเลยได้แนะนําเรื่องของการจะทาแผนงานต่างๆเนี่ยก็มีเสียงตอบรับนะครับมาอย่างคับข้างนะครับอ,อย่างที่2นะครับเรื่องของการสร้างพื้นที่โลกาสครับนอกจากจํานวนประชากรที่เกิดขึ้นแล้วจากการที่เราได้ไปหานักเรียนมานะครับจากที่เราได้ให้คําแนะนําไปแล้วเนี่ยหคน ต้องมีนักเรียนมีผู้สนใจเข้ามาเรียนเนี่ยสิคนอย่างเป็นอย่างต่ำนะครับถึง30คนนะครับ <c oughs> ก็ตอนนี้ได้ได้รับแจ้งว่าก็มีคนเนี่ยได้มีการติดต่อครับครูม,มวยเข้ามาเรียนนะครับในเรื่องของมวยไทยนะครับมีความสนใจเรื่องของเรื่องราวของมวยไทยต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับว่าโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการหนึ่งที่เป็นการกัดกระดุมเม็ดแรกที่สําคัญในการที่จะขับเคลื่อนนะครับตามนโยบายรัฐบาล ที่ผมพูดไปแล้วเรื่องของการสร้างจำนวนประชากรนะครับการสร้างพื้นที่โลกาสามก็คือที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจนะครับครูมวยก็กระจายไปทั่วประเทศทั้งทั้งห้าภาคที่เกิดขึ้นนะครับว่าสิ่งที่เราต้องไปหานักเรียนมาเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะครับตามนโยบายรัฐบาลหรือนโยบายซอฟท์แวร์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับการสัมมนาวิทยากรโครงการมวยไทย for. และการดําเนินการโครงการมวยไทย f o r ์ ประจำปีงบประมาณ2,568ภาคต่อไปเป็นภาคกลางวันที่24กุมภาที่โรงแรม2,000บุรีจังหวัดสุพรรณบุรี